Hello <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Menulocky Channel นะครับ จากที่น้องๆหลายคนได้เคยถามผมมาว่า พี่ rune Violet พี่จัดยังไงอะ่ะ แล้ว rune ประหยัดของพี่เนี่ยมันเป็นยังไงเหรอ ก็ผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะว่า rune ประหยัดเนี่ยก็คือ rune ที่ ใช้ rune level 2นะครับผมนะไม่ได้ใช้ rune level 3ไงเขาเรียกว่า rune ประหยัดนะครับ เพราะว่า rune level 2เนี่ยมันแค่ ราคารวมทั้งหมดก็แค่ 6,000 เองนะครับนะ 6,000 เหรียญนะครับ เป็นราคาที่สามารถเอื้อมถึงนะครับนะไม่ได้ต้องฟาร์มหนักขนาดเป็นเดือนนะครับ ก็สามารถที่จะนำมาเล่นได้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า rune ที่ผมจัดนั้นมี rune อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือ list rune ของตัว carry ของผมนะครับนะก็คือเป็น rune ประเภท cri นั่นเองนะครับผม นะก่อนอื่นผมจะบอกก่อนว่าในส่วนของ rune แรกที่เป็นสีแดงเนี่ยก็คือผมพยายามเก็บ เหรียญที่เป็นระดับ 3 อยู่นะครับนะก่อนอื่นจะอธิบายก่อนว่า rune ที่ผมใช้ในตอนนี้มันก็มี rune ของ Rampage นะครับเป็น rune ที่นำมาใช้เล่นกับพวกลิงไวโอแวนกระต่ายนะครับนะเป็น rune ที่เน้นการ cri เป็นส่วนมากนะครับนะก็คือเน้นทั้ง damage แล้วก็เพิ่มทั้งอัตรา critical ด้วยนั่นเอง โอเคนะครับผมนะแล้วมันยังมีบางอันที่ผมยัง เก็บเงินไม่ได้นะครับผมนะผมก็เลยเอาอันเก่ามาโปะไว้ก่อนนะครับผมนะนั่นก็คือ rune Awake นะครับผมนะเป็น rune ที่เพิ่มอัตรา critical กับความเร็วในการโจมตี จริงๆ rune ประเภทนี้มันเหมาะกับพวก carry ที่เน้นตีไวอย่างเช่นแวนหรือกระต่ายมากกว่า แต่ว่า เนื่องจากว่าผมอยากจะเน้น cri ไปเลยนะครับ ดังนั้นผมจึงพยายามที่จะเปลี่ยนแล้วก็มาซื้อ Rampage ใส่แทนนะครับผมนะเพราะว่ามันทำให้ damage อัตรา critical กับ damage ของ critical เนี่ยมันมีความรุนแรงมากกว่า อีกอย่างหนึ่งทั้งแวนและกระต่ายเนี่ยยังไงเราก็ออกของตีเร็วให้กับมันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วมันก็มี skill ที่ช่วยในการตีเร็วอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ rune เพื่อเพิ่มความเร็วแต่อย่างใดนะครับผมดังนั้นการที่เราสามารถสร้าง damage critical ได้รุนแรงยิ่งขึ้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีงามยิ่งกว่านะครับ โอเคแล้วถ้าเกิดน้องถามว่าอ้าวก็ผมไม่มีตังซื้อ rune level 3มาพี่แล้ว rune สีแดงผมควรจะใส่อะไรดีอ่ะเดี๋ยวผมจะ จิ้มให้ดูว่าควรเอาอะไรดี ในส่วนของเดี๋ยวซื้อ rune อันนี้เนาะโอเคนะเดี๋ยวผมปรับไปที่ rune level 2ก่อน นะครับผมนะในส่วนของ rune level 2นั้นถ้าเกิดให้ถามว่าจะเอาอะไรมาแทน Rampage ใช่ไหมคำตอบก็คืออันนี้ครับ อันนี้คือไซโคลนนะครับผมนะอาจจะเป็น stack ที่แบบค่อนข้างที่จะ ดูแบบ หลากหลายเกินไปหน่อยแต่ว่ามันก็เพิ่มอัตรา critical บวกกับความเสียหาย critical เหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเกิด น้องๆอยากจะซื้อ rune เวอร์ชันประหยัดมาใส่แล้วก็ให้ใช้ rune Cyclone อันนี้นะครับผมนะเป็น rune สีแดง นะครับและเป็น rune ที่ดีเลยทีเดียวเชียวละนะครับและอย่างหนึ่งมันเพิ่มความเร็วในการโจมตีบวก 0.6 ด้วยนะครับหรือว่า ถ้าเกิดตั้งใจที่จะเน้นความรุนแรงแบบ crit ไปเลยก็สามารถเอาม็อบมาได้เช่นกัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเลือกของน้องนะครับผมนะ แต่ว่าผมไม่แนะนำไอ้ Atrocity นะมันเพิ่มแค่อัตรา Critical นะครับผมแต่มันไม่ได้เพิ่มความแรง Critical เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ นะก็ต้องเลือกเอานะครับนะระหว่างไซโคนกับม็อบอันนี้จะเอาอะไรนะครับผมนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องเล่นตัวประเภทที่ ตีเร็วด้วยหรือเปล่า หรือว่าจะเน้นตัวที่ crit แรงๆอย่างเดียวเลยเช่นลิงหรือไวโอนะครับนะก็เอาม็อบไปก็ได้นะครับผมนะ โอเคนะอันนี้ถือว่าเป็นการแนะนำ rune แดงนะครับนะเป็น rune เวอร์ชันประหยัดนะครับผม โอเคนะแล้วต่อมาในส่วนของ rune สีม่วงนะครับนั่นก็จะเป็น Fury นะครับผมนะก็เพิ่มอัตรา critical 0.3 ความเร็วในการเคลื่อนที่ 0.5 ความเร็วโจมตี 0.4 นะครับเป็น rune เวอร์ชันประหยัดนะครับผมนะซึ่งผมจะทยอยเก็บ ซื้อเลเวล3มาทีหลังแล้วกันนะครับนะโอเคแล้วต่อมาก็เป็น rune Savage rune สีเขียวนะครับเพิ่มพลังชีวิต 13.5 แล้วก็เจาะเกราะบวก 3.8 นะครับอันนี้เราต้องการเจาะเกราะนะครับเพื่อที่จะทำ damage ได้รุนแรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมและผลรวมทั้งหมดของ rune นั้นก็คือจะเป็น 60 นะครับผมนะแต่ที่ผมเป็น 70 เพราะว่ามี rune เลเวล3ในส่วนของแถบสีแดงนะครับมันจะเพิ่ม พลังชีวิตเท่านี้อัตรา critical เท่านี้ อัตราความเสียหาย critical เท่านี้ความเร็วเท่านี้ความเร็วโจมตีเท่านี้นะครับผมนะก็อาจจะลดหลั่นกันไปนิดหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ผมใส่ rune เลเวล3มาด้วยไงนะครับผมนะ ในส่วนของ rune เลเวล2นี้ถ้าเกิดใส่มาก็อาจจะน้อยกว่านี้ประมาณเกือบครึ่งนะครับผมนะในส่วนของความเสียหาย critical บวกกับอัตรา critical นะครับอาจจะน้อยกว่านี้นิดนึงแต่ก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันเป็นเวอร์ชั่นประหยัดนะครับผมนะถ้าเกิดอยากจะ crit แรงๆก็ต้องพยายามเก็บเงินซื้อเอานะครับนะเน้นที่ อัตรา critical บวกกับ damage critical เป็นหลักนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูกันนะครับว่าพอใส่ rune เซตนี้แล้วมันรุนแรงแค่ไหนนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวไปลองดูกันเลย
Love EDM, don't give a fuck about blur. Driving your girl crazy, she calling me chauffeur. When I step up on the stage, anything but sober. And I spit it so cold, the flow is just so burr. Leave these hoes leaking a natural diuretic. Damage on the beat, tell Varian, call a medic. So unapologetic, I'm in it. If I said it, if I said it, I think you know where this is headed. Let's go.
Take two shots like you at the free throw, and bring it back like we watching TiVo. I love the way you twerking to the beat though. It's the same thing everywhere that we go.
Hold up.
It's the same thing everywhere that we go.
Hold up.
It's the same thing everywhere that we go.
Hold up.
Ones, there are fat ones.
We turn the club into a motherfucking freak show. We turn the club into A motherfucking freak show. We turn the club into a motherfucking freak show.
Freak, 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 freak show.
Freak, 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 freak show.
Freak, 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 freak show. Welcome to the freak show. Freak, freak.
We turn the club into a motherfucking freak show.
Freak, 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 freak show.
Freak, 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 freak show.
Freak, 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 freak show. Welcome to the freak show. Freak, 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 freak show. Show. Freak, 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 freak show. Show. Freak, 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 freak show.
Welcome to the freak show. Freak show. Freak show.